ต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนครปฐมนะครับ นี่บริเวณอยู่ที่อำเภอบางเลน บางเลนดอนตูมกำแพงแสน ครับข้างหลังเราก็ไป มาจากลาดหลุมแก้วครับตอนนี้ก็จะผ่าน อำเภอแรกของนครปฐมมาจาก ทางสระบุรีมาจากนนทบุรีนะครับข้างหลังเป็นอำเภอไทรน้อยนนทบุรีแล้วก็ ลาดหลุมแก้วของปทุมธานีที่ผ่านมาข้างหลังอันนี้คือเข้า อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับ ตลาดบาง หลวงรศ112ครับ โต้รุ่งบางเลนครับ นี่ก็จะเข้าไปตัวอำเภอนะครับที่ว่าการบางเลนนะครับสภ.บางเลนโรงพยาบาลบางเลนนะครับไปเลยนะครับตอนนี้ก็ทางก็เป็นอยู่2เลน ทางก็ กึกกักกึกกักกึกกักนะ <laughs> ก็จะผ่านของเล็กของน้อยมากมายนะครับตอนนี้ก็แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำท่าจีน ครับแม่น้ำท่าจีนนะครับก็เป็นแม่น้ำไม่ใหญ่นะครับ เลี้ยวซ้ายดอนตูมครับเลี้ยวขวาไปบางเลนแล้วก็ขวาก็ไปกำแพงแสน คือตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอบางเลนทั้งหมดนะครับแต่เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไปนคร สุพรรณบุรีได้ด้วยนะครับนี่ครับ ซ้ายมือไปเราจะไปดอนตูมเราจะไปดอนตูมครับนี่ก็ เป็นสามแยกนะครับ ขวาไปตัวอำเภอนะครับ แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นกำแพงแสนนะครับอันนี้ ทางแยกนะครับ ครับแต่เราจะ เลี้ยวซ้ายนิดหน่อยตรงนี้ก็บริเวณทางไปอำเภอดอนตูมนะครับ ทางใต้ทางขวามือไปกำแพงแสนบริเวณนี้ทั้งหมดเป็นอำเภอบางเลนนะครับจังหวัดนครปฐมวันนี้วันที่13 พฤศจิกายน 2563ก็ อันนี้ตลาดเย็นนะครับนี่ตลาดเย็นของอำเภอครับ ก็มีร้านค้าขวามือก็ มีหลากหลายจิปาถะ ครับ ต้นไม้ขวามือก็จะเป็นโรงพยาบาลเนาะ เห็นไหมครับเดี๋ยวอันนี้อาจจะไม่ใช่ ดูก่อนใช่เปล่า โอ้โรงพยาบาลจริงครับอันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลบางเลนครับ โอเคครับ ครับโอเคก็ ไปข้างในหน่อยก็จะเป็นแบ่งครึ่งระหว่างอำเภอดอนตูมกับอำเภอ บางเลนนะครับอันนี้ก็มุ่งหน้าทางก็ดีครับ โอ้มาก็ก่อนนี้เป็นทางสีอันนี้ปรับปรุงครับ ก็ปรับปรุงทางดีขึ้นนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเหลืออยู่ไป มาไปกับ อย่างละเลนโอ้อันนี้รถมาครับ สังเกตทางสองข้างทางจะเป็นทางเหลืองๆนะครับให้คล้ายๆว่า ให้เป็นทางเบี่ยงเองอัตโนมัตินะครับเผื่อแซงอะไรเพราะว่าทางแคบ นะครับ โอเคครับก็มี อันนี้เพียด้วย ไฟฟ้า เนี่ยก็จะขับเรื่อยๆขับเร็วไม่ได้ครับ โอเคครับ ก็มาดูถนนหนทางก็ดีนะครับข้างหน้าอีกประมาณเท่าไหร่13 กิโล ใช่ไหม13 โลเนาะ ถึงอำเภอดอนตูมโอเคครับ เอาละครับช่วงนี้ไม่ตั้งใช้ครับ สวัสดีครับ